ปัญหาความขัดแย้งบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยเขมรมีส่วนทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากตัดสินใจเลือกไปท่องเที่ยวที่ประเทศ Vietnam มากกว่าประเทศไทยและเขมรจนตัวเลขชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวที่ประเทศ Vietnam เพิ่มสูงขึ้นจนทุบสถิติด้านการท่องเที่ยวของ Vietnam ตั้งแต่ช่วงเดือนแรกต้นปี 2569 และชาวต่างชาติจะมีมุมมองความคิดเห็นรวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกไปเที่ยวที่ประเทศ Vietnam เป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเดือนแรกปี 2569
สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ
ในภูมิภาคอาเซียนความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยมักเป็นหัวข้อที่นำมาใช้พาดพิง
เพื่ออ้างอิง
ความก้าวหน้าด้าน
การท่องเที่ยวของชาติสมาชิกอาเซียน
โดยเฉพาะการประเมินจาก
ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่มาเยือนในแต่ละช่วงเวลาเป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าการท่องเที่ยวของประเทศนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนการเติบโตด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรเพื่อเชื่อมโยงเปรียบเทียบกับประเทศไทยตัวอย่างเช่นบทความด้านการท่องเที่ยวของ Vietnam
วันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพจ
South China Morning Post
สื่อจากฮ่องกง
พาดหัวบทความโดยการตั้งคำถามว่าปี 2026
ทำไมนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลือกเที่ยว Vietnam มากกว่าประเทศไทยและประเทศเขมร
ในขณะที่สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในภูมิภาคกำลังประสบปัญหา
จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงแต่ Vietnam กลับทำสถิตินักท่องเที่ยวสูงมากได้อย่างไรบทความนี้ยังนำเสนอข้อมูลจากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของ Vietnam
VNAT ให้ตัวเลข
จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือน Vietnam ในเดือนมกราคมปี 2026 เพียงเดือนเดียวเกือบ 2,500,000 คนเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยบันทึกไว้เพิ่มขึ้น 18.5% จากปีที่แล้วสะท้อนถึงความสำเร็จทางเศรษฐกิจและความเปลี่ยนแปลงทางแผนที่ของภูมิรัฐศาสตร์อีกด้วย
นักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เลือกเที่ยว Vietnam เพิ่มขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทชายแดนไทยและเขมรไปฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ที่มีเสถียรภาพมากกว่าแต่มีปัญหาตามมาอย่างเช่นนักท่องเที่ยวมีความหลากหลายมากขึ้นแม้ว่าส่วนใหญ่ยังคงเป็นชาวเอเชียแต่ชาวยุโรปก็เพิ่มขึ้นมากบทความนี้ข้อมูลมาตรการของประเทศ Vietnam ที่ช่วยส่งเสริมดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นมาตรการ
ผ่อนปรนวีซ่า
เช่นการยกเว้นวีซ่าให้พลเมืองเยอรมันระยะเวลา 45 วันการเพิ่มเที่ยวบินตรงระหว่างประเทศนอกจากนี้ยังเป็นเรื่องชื่อเสียงที่กำลังเติบโตของประเทศ Vietnam ในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนในระยะยาวในช่วงฤดูหนาวประเทศ Vietnam มอบประสบการณ์ท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมชายหาดที่สวยงามความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่ทางเหนืออย่างเช่นหน้าผาหินปูนอันงดงามของอ่าวฮาลองเป็นมรดกทางธรรมชาติขึ้นทะเบียนรับรองจากยูเนสโกแล้วครับนี่เป็นสาระสำคัญของบทความที่บอกถึงปัจจัยต่างๆส่งผลต่อการตัดสินใจของชาวต่างชาติเลือกไปท่องเที่ยว Vietnam
มากกว่าประเทศไทยหรือประเทศเขมร
เดือนมกราคม 2569 เดือนเดียวตัวเลขสูงเกือบ 2,500,000 คน
ซึ่งเป็นการทำลายสถิติด้านการท่องเที่ยวของประเทศ Vietnam เอง
สำหรับสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติของ Vietnam ปี 2567 อยู่ที่ประมาณ 17 ล้าน5แสนคน และปีที่แล้ว 2568 อยู่ที่ประมาณ 21 ล้าน3แสนคน จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นตามลำดับ การท่องเที่ยวของ Vietnam เติบโตโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียน จนมีบทความอ้างอิงแบบนี้ละครับ และสำหรับชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการตัดสินใจเลือกไปเที่ยว Vietnam ติดตามรายละเอียดคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่น่าสนใจกันครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกเป็นความคิดเห็นของชาวปากีสถานเขาบอกว่า
เป็นเพราะ Vietnam สะอาดมาก
และบรรยากาศน่าทึ่งอย่างน่าเหลือเชื่อคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าถูกกว่าคือคำตอบสุดท้ายของฉันและมีอีกคอมเมนต์เสริมว่าถูกกว่าประสิทธิภาพคุณภาพความน่าสนใจและปลอดภัยคอมเมนต์ต่อไปให้เหตุผลพร้อมเล่าประสบการณ์ใน Vietnam ให้ฟังว่าลืมเรื่องราคาดูที่การใช้ชีวิตคุณกำลังอาศัยอยู่ในที่ไม่มีความกดดันจากตะวันตกอาหารดีประเทศที่ยิ่งใหญ่วัฒนธรรมที่น่ารักและสงบสุขฉันเป็นคนออสเตรเลียเคยอาศัยใน Vietnam มา18ปีเพิ่งกลับบ้านตอนอายุ64ดังนั้นฉันเคยเห็นประเทศพัฒนาจากช่วงต้นปี 2000 เป็นประเทศสมัยใหม่ในวันนี้นักท่องเที่ยว 22 ล้านคนมันมีบางอย่างมอบให้ทั้งหมดและมีคอมเมนต์จากชาว Vietnam ตอบกลับชาวออสเตรเลียว่าขอบคุณลุงเรารักประเทศออสเตรเลียด้วยกฎหมายที่ดีคอมเมนต์ต่อไปยังคงเป็นของชาวออสเตรเลียมีความเห็นว่าฉันเลือก Vietnam และจีนต่อด้วยประเทศไทยและเขมรฉันเคยไป4ประเทศนี้ฉันเลือกความปลอดภัยใน Vietnam และประเทศจีนคอมเมนต์ต่อไปจากชาวอเมริกันเขาตั้งคำถามว่าอาหารไทยและอาหาร Vietnam ใกล้เคียงกันไหมถ้าไม่ใช่อะไรคือความแตกต่างกันชาว Vietnam เขามาให้คำตอบชาวอเมริกันอธิบายว่าอาหาร Vietnam แตกต่างกันมากจากอาหารไทยมีสมุนไพรสดจำนวนมากในอาหาร Vietnam
และชาว Vietnam อีกคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ความแตกต่างกันของอาหารจะแตกต่างกันอาหารทางเหนือ
แตกต่างจากอาหารไทยภาคกลางถึงภาคใต้
ใกล้เคียงอาหารไทยมากกว่าแต่รสชาติไม่เผ็ดคอมเมนต์ถัดไปให้ความเห็นว่าเพราะว่าถูกกว่า
ธรรมชาติความสงบสุขสะอาดมีความเป็นส่วนตัว
และทุกคนชอบ Vietnam
ปัจจุบันฉันเองและครอบครัวของฉัน
อาศัยอยู่ในประเทศ Vietnam อีกคอมเมนต์
ให้เหตุผล
ไปในแนวทางคล้ายกันว่าเฝอถูกกว่าบ้านถูกกว่า
สะอาดและเงียบสงบมาก
ครับสำหรับข้อมูลอัตราแลกเปลี่ยน
วันที่ 16 กุมภาพันธ์ขณะทำคลิป
1 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเงินของ
แลก
Vietnam ได้ประมาณ 25,970 ดองและเงินบาทไทย1 บาทแลกเป็นเงิน Vietnam ได้ประมาณ835 ดองเศษเงินดองอ่อนค่า
ก็คงเป็นอีกปัจจัยช่วยดึงดูดชาวต่างชาติให้มาเที่ยว Vietnam
เอาละครับสำหรับคอมเมนต์ต่อไปมาจากชาวมาเล
ที่เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยว Vietnam เขาบอกว่า
เพิ่งกลับจากดานังประเทศ Vietnam เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาดีสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวมรดกทางวัฒนธรรมชายหาดสวยงามรักมัน คอมเมนต์ต่อไปจากชาวอเมริกันให้ความเห็นว่าเคยใช้เวลากว่า 5 เดือนใน Vietnam เมื่อปีที่แล้วและตลอดเวลา 1 เดือนปีนี้ Vietnam ให้ความรู้สึกเหมือนผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
และอย่างหนึ่งต้องรู้สึกสนุกก่อน
ว่าความลับกำลังจะเปิดเผยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปชาว Vietnam ตอบกลับว่า Vietnam มีความหลากหลายมากตั้งแต่อาหารจนถึงวิวทิวทัศน์คนก็เป็นมิตรอาหารถูกและอร่อย
ความเห็นถัดไปยังคงเป็นของชาว Vietnam
เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า
ชาว Vietnam จำนวนมากซึ่งอาศัยอยู่ในต่างประเทศ
กลับมา Vietnam ในเดือนมกราคมสำหรับวันหยุดเต็ดนั่นอธิบายได้ว่า
ในเดือนมกราคมการท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นและสำหรับวันหยุดเต็ดของชาว Vietnam ถาม AI มาแล้วก็ได้ความเป็นเทศกาลปีใหม่ทางจันทรคติที่สำคัญที่สุดของ
ว่า
Vietnam ตรงกับตรุษจีนหรือช่วงปลายเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลารวมญาติทำความสะอาดบ้านไหว้บรรพบุรุษกินอาหารตามประเพณีและขอพรเพื่อความโชคดีครับข้อมูลจาก AI ก็จะประมาณนี้นะครับหากท่านใดมีความรู้เรื่องเทศกาลเต็ด
ของชาว Vietnam
ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับความเห็นต่อไปจากชาวไต้หวันเขาบอกว่า
เพราะว่าไปประเทศไทยหลายครั้งแล้ว
ค้นหาสถานที่ใหม่มาทดแทนมีคอมเมนต์ตอบกลับชาวไต้หวันว่าคิดว่านั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าพวกเขาจะกลับมาไหมหลังจากการฟังเสียงมอเตอร์ไซค์บีบแตรสม่ำเสมอและการบีบแตรของยานพาหนะมลภาวะทางเสียงเป็นเรื่องน่าวิตกกังวลในทุกที่ชาว Vietnam ตอบกลับว่าค่อยๆแก้ไขเสียงแตรคุณแค่กลับมา
ชาวอเมริกันอีกคนคอมเมนต์เสริมว่า
เหมือนเศษขยะเต็มพื้นทุกที่
และขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่บอกว่า
ฉันเพิ่งออกจากดานังประเทศ Vietnam วันนี้และฉันใช้เวลา2 เดือนที่หัวหินในประเทศไทย
ความคิดเห็นส่วนตัว
ตัดสินประเทศไทยชนะ
ครับนี่เป็นความรู้สึก
ส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติเลือกไปเที่ยว Vietnam
มาจากหลากหลายแรงจูงใจ
อย่างเช่นค่าใช้จ่ายราคาถูกอาหารดีความปลอดภัยความเงียบสงบ
มีมรดกทางวัฒนธรรมธรรมชาติงดงาม
บางคนเคยมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้งเลือกค้นหา
สถานที่ท่องเที่ยวแปลกใหม่
เลยไปที่ Vietnam ส่วนที่ไม่ปลื้มเพราะรำคาญเสียงแตรรถบนท้องถนนชาวต่างชาติบางคนก็เลือกมาท่องเที่ยวเมืองไทยครับแต่ละประเทศมีจุดเด่น
ข้อได้เปรียบแตกต่างกันและก็มีจุดที่ต้องแก้ไขปรับปรุง
ไม่มีประเทศไหนสมบูรณ์แบบ 100%
ชาวต่างชาติเลือกไปเที่ยวประเทศไหน
เป็นความประทับใจความชอบของแต่ละบุคคล
บทความนี้อ้างอิงตัวเลขชาวต่างชาติมาเที่ยว Vietnam
เดือนมกราคม 2569 เดือนเดียวเกือบ 2,500,000 คน
ช่วงเวลาเดียวกัน
หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของไทยเปิดตัวเลขชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
มากกว่า 3,270,000 คนลดลงประมาณ 11% เศษเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน
แต่ตัวเลขยังมากกว่า Vietnam ประมาณ 6-7 แสนคนเศษย้อนกลับมาที่หัวข้อของบทความ
เปิดด้วยการตั้งคำถามว่า
ทำไม
ปี 2569
ชาวต่างชาติเลือกเที่ยว Vietnam
มากกว่าประเทศไทย
และเขมร
ข้อมูลน่าจะไม่สอดคล้องในส่วนของประเทศไทย
เนื่องจากชาวต่างชาติเลือกมาเยือนเมืองไทยมากกว่า Vietnam
จากสถิติ
ตามที่อ้างอิงไปเมื่อสักครู่
ส่วนชาวต่างชาติเลือกเที่ยว Vietnam มากกว่าประเทศเขมร
ข้อมูลสอดคล้องกับบทความหรือไม่
ก็เป็นเรื่องของชาวเขมรที่ต้องหาคำตอบกันเอง
เท่านั้นล่ะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันวันนี้ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร
คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป
และก่อนจะจากกัน
อย่าลืมกดติดตาม
สารพัดสารพัน
กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่
ของสารพัดสารพันขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจเงินทองเหลือกินเหลือใช้
ร่ำรวยกันทุกคนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ